สวัสดีครับจิ๊บครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเพลงอนิเมะกันนะครับกับเพลงสุดท้ายของหมวดนักร้องชายในรอบแรกนะครับแล้วเดี๋ยวคิดว่า ในการแนะนำเพลงในครั้งถัดไปเนี่ยก็จะมีการเขียนหมวดทิ้งไว้ข้างหลังด้วยนะครับ ก็โดยที่เพลงสุดท้ายของหมวดนักร้องชายรอบแรกนะครับผมก็ขอยกให้กับเพลง มิสเตอร์ Fixer นะครับผมจากอนิเมะเรื่อง ไอ ดี Invade ซึ่งสำหรับเพลง มิสเตอร์ Fixer เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ สำหรับผมเนี่ยไม่ช้าไม่เร็วมากนะครับแล้วก็ท่อนที่ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นท่อนตรงกลางพอดีที่ มันจะมีการโซโล่เครื่องดนตรี ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นเปียโนหรือว่าซินธิไซเซอร์นะ แล้วมันจะมี เสียงร้องค่อยๆขึ้นมาโดยที่จะมี background เสียงเป็นฉากแบบ เป็น background เสียงแบบฝนตกอะ่ะเออมันก็ให้ความรู้สึกที่น่าสนใจดีสำหรับในส่วนของตัวเพลงเพลงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวเพลงเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้ช้าหรือว่าเร็วจนเกินไปแต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวความซีเรียสของเรื่อง ไอ ดี Invade ก็เรียกได้ว่าเพลงนี้ออกแนวไปทางแบบ เกือบจะชิลเลยทีเดียวเหมือนกันนะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพลง มิสเตอร์ Fixer แล้วก็อนิเมะเรื่อง ไอ ดี Invade ซึ่งผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับก็เป็นอนิเมะ original ที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะ ครั้งหน้าเนี่ยก็จะเป็นหมวดของ เพลงกันดั้มโดยผมไม่ดูกันดั้มนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ